สวัสดีครับ สิบหก มีนา เทคที่ห้า พอทำทำก็เหมือนว่าเนี่ยคนนู้นคนนี้เข้ามาสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น แนวทางนะครับสำหรับคนที่ หาซื้อหาใช้หรือว่าอยากได้อยากมีหรือว่า เอาไว้เป็นข้อมูลในการซ่อมนะครับซ่อมบำรุง Honda MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นรถวิบากในยุค แปดสิบ นะครับ ตัว Honda MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เป็นรถวิบากสองจังหวะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำมีวาล์วไอเสียนะครับ มีวาล์วไอเสีย ทั้งหมดหกเกียร์เหยียบหน้าหนึ่งงัดขึ้นห้านะครับ คลัตช์มือนะครับโอเคนะ ตามนั้นคร่าวๆทีนี้หลักๆของคลิปนี้ก็จะให้ดู ตัวเสื้อสูบนะครับเสื้อสูบแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่กับเสื้อสูบเนี่ยมันมีอะไรลักษณะยังไงเอาไว้เป็นแนวทางเผื่อว่าเราจะต้องไปหาซื้อมาซ่อมรถเราหรือว่า เรามีอยู่แล้วแล้วไม่เคยถอดดูเลยก็จะได้ทราบว่าข้างในมันเป็นยังไงเวลาไปซ่อมไปคุยกับช่างเนี่ยจะได้เข้าใจช่างว่า ว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับว่าเขาทำอะไรตัวไหนยังไงนะครับแล้วก็หรือว่าเราจะไปหาอะไรก็จะได้บอกช่างถูกว่ามันเป็นแบบไหนยังไงประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอย่าเก่งกว่าช่างครับเดี๋ยวช่างไม่ทำให้ <laughs> นะประมาณนั้นแต่ว่าเรารู้ไว้ก็ดีครับอ่ะ เสื้อสูบ Honda MTX นะครับ Honda MTX เป็นยุค แปดสิบ นะครับมันก็เป็น หลีดที่เสื้อนะครับก็คือหลีดลงเสื้อเลยนะครับ หลีดวาล์วจะอยู่ที่เสื้อสูบนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ ความจุกระบอกสูบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับนะ ก็ลักษณะนี้นะครับถ้าจะดูข้างในจะเห็นนะเห็นเห็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะเนี่ยที่นิ้วผมเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวดำๆเห็นไหมมันจะมีเสา เสากั้นแหวนอยู่นะครับตัวนี้ต้องมีนะครับเนื่องจากว่าช่อง ไอ ดี มันกว้างนะครับถ้าไม่มีเสาตัวนี้คอยบังคับหรือว่าคอยกดแหวนไว้เนี่ยแหวนก็จะดีดออกมาแล้วก็จะมีอาการหักนะครับ นะครับอันนี้ต้องมีนะครับต้องมีนะครับข้างในนี่ต้องมีนะครับถ้าไปตีปลอกมานะครับตัวปลอกเขาก็ต้องทำอย่างนี้มาให้นะครับ นะต้องมีนะครับ แล้วก็จะมีวาล์วนะครับ วาล์วไอเสียนะครับนี่คือเสื้อสูบเขานะครับ แล้วก็ลักษณะนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้ นะครับ อย่างนี้นะหลีดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำขังรอบเสื้อนะครับ น้ำขังรอบเสื้อนะ ไอรูนี้นะครับรูนี้ก็คือรูไอเสียนะครับรูกักเก็บไอเสียเวลาวาล์วเปิดนะครับไอเสียก็จะวิ่งขึ้นมาพักอยู่ตรงนี้เพื่อคือระบายออกจากสูบเร็วขึ้นนะครับระบายออกเร็วขึ้นแต่มันคงออกท่อไม่ทันถ้ากรณีออกท่อไม่ทันมันก็จะเปิดนะครับ มากักไว้ตรงนี้นะครับมากักไว้ตรงนี้ซึ่งมีรูขึ้นมานะครับแต่ว่า มันก็จะมีฝาครอบต่อขึ้นไปอีกเดี๋ยวค่อยดูนะครับให้ดูรอบนี้ก่อนให้ดูตัวเสื้อก่อนนะครับ เนี่ยลักษณะเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะ นี่ก็ท่อน้ำ นะครับท่อน้ำ ด้านนี้ก็ตีนเสื้อครับ ทีนี้เมื่อมีเสื้อมันก็ต้องมีฝา นะครับของยุค แปดสิบ นะครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ ฝาก็จะแยกออกมาอย่างนี้ นี่คือฝาเขา อันนี้แตกนะครับไม่ได้หลบอะไร <laughs> นี่แตก ที่นิ้วชี้นี่แตกนะครับแต่ตรงเนี้ย ตรงนี้หลบ หลบท่ออ่าหลบท่อวาล์วไอเสียนะครับ แต่ตรงนี้แตก ตรงเนี้ย นี่แตกนะครับที่นิ้วโป้งแต่ตรงนี้ก็หลบเหมือนกันนะครับนี่หลบนี่แตกนะ อ่าเนี่ยเสื้อสูบมันจะอยู่ยังไง อยู่อย่างนี้ครับ ไอ้ฝาไม่ใช่เสื้อเออฝาเอ็มร้อยไปหลายขวดแล้ววันเนี้ย นี่ฝา นี่ฝาเขาจะอยู่อย่างนี้ นะครับ ฝาเขาจะอยู่นี้น้ำก็จะท่วมฝานะครับน้ำที่ระบายความร้อนเนี่ยก็จะท่วมฝาท่วมฝาตรงนี้ก็จะมียางโอลิงอยู่ นะครับยางโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับ รอบนี้ก็จะมียางโอลิงที่ฝานะครับครอบไว้นะครับนี่ยางโอลิงบอกให้รู้ว่าน้ำท่วมตรงนี้น้ำท่วมฝานะครับแล้วยางโอลิงอยู่ตรงนี้ พอใส่ฝาเข้าไปเขาก็จะมีตัวนี้ นี่ เขาจะมีฝาบน นะครับตัวนี้ มีฝาบนนะครับฝาบนไอ้นี่ตัว ตัววัดความร้อนนะครับ ตัวตัววัดความร้อนอุณหภูมิวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับตัวนี้ก็ เบ้า หัวเทียนนะครับจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็น้ำนะครับท่อน้ำตรงนี้คือท่อที่จะกัก ที่ไอเสียมันวิ่งขึ้นมานะครับมันก็จะวิ่งขึ้นมารูนี้นะครับ มันอยู่ยังไงอ่า อันนี้อันนี้กดไม่ลงนะให้สมมุติเอาเพราะว่าเพราะว่าน็อตผมมันไม่ตรงละมันก็จะอยู่อย่างนี้ อ่ามันก็จะครอบลงไปอย่างนี้นะครับครอบลงไปในในเสื้อสูบอย่างนี้อยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับแต่ว่า ไอเนี้ย ด้านในเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีร่องร่องโอลิงอยู่ ยางกันน้ำอยู่นะครับเป็นยางกันน้ำตัวนี้สำคัญครับ ถ้ายางตัวนี้เกิดรั่วขึ้นมาเนี่ยน้ำมันก็จะเข้านะครับ น้ำมันก็จะไม่ใช่เข้ามันก็จะออกนะมันก็จะออกมานะครับออกมานะครับส่วนส่วนฝาสูบนี้ก็จะมีประเก็นนะมีประเก็นอยู่นะครับ มันอยู่ยังไงเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะมันก็จะมียางโอลิงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะสวมอยู่อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ จะอยู่อย่างนี้ด้านในนะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นี่หัวเทียนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะทีนี้ไอ้ท่อเนี้ย มันก็จะมีอลูมิเนียม นะครับครอบอยู่ นะครับพอไอวาล์วไอเสียเปิดปุ๊บไอเสียจะวิ่งขึ้นมารูนี้ครับรูนี้รูนี้นะครับขึ้นมารูนี้ก็จะเข้ามาเนี่ยเนี่ยมันต่อกันมันต่อกันอยู่ ครับมันต่อกันอยู่ในซึ่งในเนี้ยในเนี้ย จะมีกระดาษลูกฟูกแบบของเขานะชนิดพิเศษของเขาแบบของเขานะครับ อยู่ข้างในนี้เวลาไอเสียดันขึ้นมานะครับลูกฟูกตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าไปในหลอดนี้วิ่งวิ่งยกขึ้น วิ่งยกขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ตรงนี้ถ้าไอเสียมันเยอะจะเปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับให้เป็นที่กักเก็บกักเก็บไอเสียนะครับวิ่งขึ้นมานะครับมันก็จะทะลุไม่ได้เพราะมันมาชนหัวนี่เห็นไหม มันก็จะมีวิ่งได้ประมาณหนึ่งนะครับวิ่งได้ประมาณหนึ่งนะแต่ของผมเนี่ยคันที่ใช้อยู่นะ เอ็ม ที เอ็กซ์ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยไอฝาอลูมิเนียมเนี่ยมันหล่นหายไปนะครับแล้วก็ ไอตัว กระดาษลูกฟูกที่อยู่ในนี้มันก็หายไปนะครับก็อุดไว้ก็ใช้ได้อยู่นะอุดไว้ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ถามว่าประสิทธิภาพอะไรก็คงไม่ดีหรอกครับไม่ดีหรอกนะเพราะมันไม่สมบูรณ์แบบของมันนะครับ มันหลุดไปนะครับ นี่มันจะจะอยู่ลักษณะนี้ครับประมาณนี้ นะ นะฮะรูไอเสียนะครับวาล์วเปิดไอเสียก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ นะครับ นี่อ่านี่ให้ดูไว้นะครับให้เอาไว้เป็นตัวอย่างหรือว่าไว้เป็นข้อมูลนะครับในการจัดหานะครับ นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะผมก็ไม่รู้ว่า MTX มีกี่ตัวมีกี่กี่รุ่นนะครับ ตัวเนี่ย หรือว่าเขาทำมาแล้วก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยได้ใช้ปลายแดงใช่ไหมไอตัวเนี้ยเนี่ยครับกับฝาเนี่ย นี่ เนี่ย มันจะอยู่เสมอมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันจะเข้ากันพอดีแต่มีบางรุ่นที่ฝานี้ใหญ่ เนี่ย ที่ฝาตัวเนี้ยรูมันใหญ่รูมันใหญ่แล้วพอใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่มันจะไม่พอดีนะครับอันนั้นต้องฝาตัวเนี้ย กับเสื้อตัวเนี้ย ต้องเอามาใส่กันดูก่อนนะครับให้มันได้อย่างนี้ถึงตกลงซื้อนะครับถึงตกตกลงซื้อนะแต่ถ้าใส่เข้าไปแล้วมีช่องว่างเนี่ยมันใหญ่เกินไปเนี่ยคุณต้องมาทำการแก้ไขนะครับผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเขาอาจจะตีปลอกนะครับตีปลอกตรงนี้เข้าไปเพื่อจะกันน้ำใช่ไหมอย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้นะแต่ตอนซื้อควรจะนะครับควรจะให้มันเสมออย่างนี้นะครับระหว่างตัวหัวเทียนกันเนี่ย กับฝาครอบเนี่ยให้มันโอเคอย่างนี้นะไม่งั้นมันจะ ไม่ได้นะครับน้ำก็จะรั่วออกมานะครับยางโอริงอาจจะกดไม่อยู่นะประมาณนั้นนะครับ นี่นี่คือ เรื่องของเสื้อสูบอ๋อเดี๋ยวลืมไปนี่ ดีดวาล์ว ไอ้ไม่ใช่คอคอไอดี คอไอดีของ MTX ครับ นี่ไหมของเขาจะประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยม อ่าอยู่ รูน็อต สี่ตัวเนี้ย ผมว่าถ้าเอาของ เอ็น เอส อาร์ ใส่ก็ได้นะ เอาเอาคอลีดของ เอ็น เอส อาร์ ใส่ก็ได้ รูน็อตนี่ต่างกันนิดเดียวไม่ถึงมิลนะครับ ไม่ถึงมิลใช้ตะไบกลมแทงแทงสักหน่อยก็จะใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ของ เอ็น เอส อาร์ มันจะมีคอ ไอ ดี เฮ้ยมันจะมีปอดไม่ใช่คอ ไอ ดี ที่คอ ไอ ดี เนี่ยมันจะมีปอด จะมีปอดนะครับ แต่ N I L S ไม่ I I M T X ไม่มีปอดนะครับ MTX ไม่มีปอดแล้วก็มีรู ทู ที เข้าตรงนี้นะครับ อันนี้มีปอดนะ มีปอด แล้วก็ เนี่ยฮะใส่เข้าไปเห็นไหม รูน็อตก็นิดเดียวครับ แทงตะไบแทงนิดเดียวก็ใส่กันได้ครับ แต่ต้องไปเพิ่มปอดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าแปลงนะครับ เพราะว่าผมว่ายังพอหาได้อยู่นะครับ ตัวนี้ยังพอหาได้อยู่ นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เผื่อใครหาอยู่ก็จะได้เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะครับ เสื้อตัวนี้ที่ผมไม่ใช้เพราะว่าตรงนี้ครับ มันเป็นรอย เป็นรอยเคาะอยู่นะครับ ผมกลัวน้ำมันรั่ว ผมก็เลยไม่ใช้ผมอีกอย่างผมสั่งเครื่องมาจากที่เขาแยกชิ้นมานะเอามาจากญี่ปุ่นเขาแยกอะไหล่มาขาย ผมก็เลยสั่งลูกนั้นมาใช้ลูกนี้ ผมก็เลยถอดเอาไว้แต่เสื้อ นะครับ เพราะว่าลูกอื่นๆที่ผมมีเนี่ย พวก balancer หรือว่าไอ้เฟืองเกียร์คันเฟืองสตาร์ทอะไรพวกนั้นสมัยก่อนมันหาของยากไงผมก็ทิ้งทิ้งไป ผมก็เก็บไว้แต่ลูกที่เขาเอามาแยกอะไหล่จากญี่ปุ่น ผมสั่งมาเป็นลูกเครื่องเลย เอามาทั้งลูกผมก็มาทำการแก้ไขปรับปรุงก็ใช้อยู่ แต่เสื้อเนี่ยผมผมถอดไว้นะครับ ผมถอดไว้เพราะว่าตัวเสื้อน่าจะสภาพดีกว่าอย่างอื่นที่ผมมี <laughs> นะฮะเนี่ย ก็มีอยู่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ผมมีเสื้ออยู่สองลูก นะครับ แต่ลูกหนึ่งนี่ ไม่แน่ใจว่าทำไมผมไม่ใช้เสื้ออีกลูกหนึ่งนะ แต่ลูกนี้ลูกนี้ผมจะเก็บไว้ใช้อยู่ ส่วนลูกสูบคงไม่มีปัญหา ลูกสูบคงไม่มีปัญหา เอาของ แอล เอส เอาของอะไรใส่ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็น่าจะได้อยู่โรงกลึง ถ้าเราไปอัดก้านหรือไปให้เขาหาลูกสูบให้เขาก็จะจัดให้เรานะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับให้ดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรยังไงชิ้นไหนนะครับ เพจ เอ ที เอ แท็ก นะครับ ตัว control อะไรของเขาอะนะ เอ แท็ก ก็ยังอยู่เพจมันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมพยายามมาหลายหนหลายครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จ อาจจะงงๆบ้างนะครับ เพราะนี่ติดรอบบ่ายแล้ว เอ็ม ร้อยไปสองขวดและสองสามขวดแล้วท่อมก็หลายใบนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านที่กำลัง กำลังใช้กำลังหาและกำลังจะคิดซ่อมนะครับ สำหรับ Honda MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้ดีครับใช้ดีนะครับ ถ้ามีก็ถ้าว่าระบบไฟเสียก็เข้าไปดู MTX ไฟ แอล เอส นะวิ่งดีจังนะครับ ในช่องนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นและก็ ยินดีตอบทุกคำถามที่ตอบได้นะครับนะครับ รบกวนเวลามาเยอะครับ โอเคครับ